ดีจ้า ครูน้อยจ้า หลังจากที่เฮาเอาบักฮุ่งมาจากบ้านเนาะค่ะมะละกอนี่ล่ะเฮาก็ขุดหลุมแล้วเฮาก็ปลูก สิมาปลูกจ้ะต้นใดที่มันบ่ตาย เฮาก็บ่ได้เสริมจ้ะเฮาก็เสริมแต่ต้นที่มันตาย ขุดหลุมไว้แล้วบ่ได้ขุดหลุมใหญ่ดอกจ้ะ ใส่ปุ๋ยมาจักหน่อย ใส่หลายบ่ได้มันเข้ม กระถางนี่เฮาก็สิเอาไปชำต้นไม้ต่ออีกจ้ะ บ่มีขั้นตอนอิหยังหลายจ้ะ ต้นไหนตายก็เอามาปลูกใหม่ เสริมไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ เพราะว่าบักฮุ่งก็เพาะเอาจ้ะ บ่ได้ซื้อจ้ะ เดี๋ยวจะหดน้ำ นี่จ้ะไปกันเลยจ้ะ ลูกมันรอดจ้ะ ลูกเขียวอ่อน ต้นไหนมันรอดมันก็กำลังงามจ้ะ สงสารนะ ลูกไปกับไปตาม
เอากำเฮือนเมื่อเฮือน
เอานี้ก่อน ต้นนี้มันรอด
ตัวนี้ได้งามเนาะตัวนี้เนาะ
ต้นนี้มันงามจ้ะมันเป็นดินโคลน
สูงคักโอ้
ใส่ปุ๋ยหน่อยๆ ยันทั้งตาย หากำลังงาม จังหดน้ำมัน ปลูกแล้วจังตั้งน้ำมาหดจ้ะ หดเทีเดียว พุ่นละบัดนี้จังว่าสิมาอีกตอนไหน <laughs> ต้นไหนทน ต้นไหนมันแข็งแรงก็ทนอยู่ได้
พายุสิมาอีกอยู่
แม่นอยู่บ่
แม่น ฟังข่าวอยู่
ต้องเก็บกระถาง
บักนาวตัวนี้เนาะ
หน้ากับปลูกเลยว่าท่านพ่อปีเลยจ้ะ ต้นนี้ยานมันมางามเลยแซ่บอ่ะ
เห็นนะ เสียมไว้มันสิตายตัวต้นนี้ เดี๋ยวมันหึมฝน
ฝนมันตกมันเลยหึ่ม บักฮุ่งมันไม่ค่อยมาฝน แต่ก็บ่ขาดน้ำบ่ได้คือกัน ขาดน้ำก็ตาย น้ำไหลก็ตาย ไม่บ่ดีจักอย่าง
ทางที่ดี
ทางที่ดีซื้อกินบ่ <laughs> จ้ะ
บ่ต้องปลูกว่ะ
ทางที่ดีบ่ต้องปลูกบ่แม่นหรอกจ้าปลูกไว้
ปลูกไว้ มากินฟ้ามันก็ออกหน่วยแล้วเด้นี่
ให้กินเหลื อกินก็ขาย
เหลือขายก็แจก
เหลือขายก็แจกบ่อยากขายก็แจกจ้ะ เพราะว่า เราไม่ได้ลงทุน ลงแต่แรงจ้ะ
ขายก็ขาย
จ้ะมีคนซื้อก็ขายถ้าได้เป็นหน่วยได้จ้ะ ย่านแต่บ่พอกินนะจ้ะ
บักนาวต้นนี้ก็กำลังงาม
ว่าให้เจ้ามามาน่ะว่าเจ้าว่ามาก็เลยมามา
มาแล้วบ่
มาจ้ะ บักฮุ่งที่เขาเพาะไว้ เขาก็มาช่ำให้ ประมาณเดือนหนึ่ง ต้นมันแข็งแรงเขาก็มาปลูก
เบี้ยบักหุ่งก็บ่ได้ซื้อ
ปลูกไว้สองต้นนี่บ่
บ่ได้ซื้อเพราะยางมีแต่เพาะพันธุ์เนาะ
เพื่อว่า ที่เขาปลูกสองต้นนี่เพื่อว่ามันเป็นบักฮุ่ง มันเป็นบักฮุ่งสายเขาก็ตัดออกจ้ะถ้ามันเป็นบักฮุ่งแม่บักฮุ่งกระเทย เขาก็เอาไว้จ้ะ มันจังบ่เสียเวลาปลูกจ้ะ
บักหุ่งกระเทยเป็นจั่งใด
ฮุ่งกระเทยมันสิ หน่วยมันสิงามจ้ะดอกมันสิเป็นคือข้อขวด บักฮุ่งตัวแม่ดอกมันสิ ติดกับต้นนั่นบักฮุ่งสายยาวๆน่ะ หรือบักฮุ่ง หยัง บักฮุ่งตัวผู้นั่นล่ะบักฮุ่งสาย ที่เขาเอาไว้ก็คือบักฮุ่งตัวเมีย กับบักฮุ่งกระเทย
อันนี้ผัวกับเมียบ่สองต้นนี่
บ่หูคือกันมันสิเป็นกระเทยให้เป็นหยังกระจางมัน
มันจั่งสิออกลูกกันวะ ปลูกขั้วแม่นบ่
บุกขั้วก็
โอ้ครูน้อยนี่ฉลาดเว้ยครูน้อย
ตลาด นี่
เห็นเด้ต้นนี้เห็นบ่ผัวเมีย
คือจังสองต้นนี่แหละจ้ะ
แต่ว่าลูกมันคือใหญ่แท้
ปลูกไว้อ่ะอันนี้เป็นบักฮุ่งแขกดำอันนี้เป็นคือสีแมนนั่น นวลแขกนวล
แขกนวล
มันสิเป็นออกหน่วยเยอะก็เลยเอาไว้บ่ตัดตามจริงสิตัดต้นหนึ่ง แค่ไปเรื่อยๆจ้ะ สมโพก็กำลังงามอยู่ ต้นที่มันมาตายมันกำลังงาม
สู้ฝนได้ มื้อก็ไปเบิ่งแถวพู้นไปเบิ่งต้นบักเงาะบักหยังเอามาแซมเลยเนาะ บักเงาะบักลิ้นจี่ สิแซมจักต้นตายไปจักต้น
ต้นมันตายไปข้างหนึ่ง ปลูกก็นี่แหละจ้ะ ตายกับปลูก งามกับ ใส่ปุ๋ยไว้
อันนี้สามต้นเลยวะ
อันนี้สามต้นไว้
เอา
ทางตีบ่เฮาบ่ได้ซื้อตัว
ถ้าซื้อเขาก็จักบาทนะ10 บาทเนาะ
ต้นละ10 บาท
เออ ให้แน่ พอเอง
พอเอา เห็นมั้ย ต้นมันหลอดมันก็งาม
ต้นหลอดมันก็หลอด
ปลูกป่ะจ้ะ สิว่าเฮาบ้าก็สร้าง เฮาก็ปลูกไปของเฮา
เป็นหยังเขาว่าบ้าน่ะ
บ้าต้นไม้
โอ้บ้าปลูกโอ้
บ้าปลูกค่ะ ดีแล้วล่ะบ่แม่นบ้าด่าคนจ้ะ คันบ้าด่าคนนี่จังไค จังบ่ดีจ้ะ
อันนี้ตามรอยพ่อ ตามรอยพ่อหลวง
เศรษฐกิจพอเพียง ปลูกสิ่งที่กินกินสิ่งที่ปลูกจ้า งามๆเด้อ ปลูกจักสิมาหดน้ำ จ้า ต้นปีอะไร จะไปตัดปี
ใช้แต่เนี้ยมาว่าหันได้ตัวใดก็ จะว่าตัวใดมันตาย
เพราะว่ามันต้นนั่น
หือ
บ่แม่นฮะ
ปลาคอใหญ่
ปลาคอบ่ ว่าสิใส่เบ็ดอยู่เนาะ
เดี๋ยวไปซื้อเบ็ดมาใส่
นี่ละจ้า ขุดหลุมบ่ได้ปลูกใหญ่คือเขาดอกจ้ะ บ่ได้ปลูกเป็นธุรกิจจ้ะ ปลูกพืชแซมไปซื่อๆมีส้มโอ มีบักฮุ่งมีบักกล้วยนี่ล่ะจ้า
บักลิ้นฟ้า ต้นพะยูง ยางนา ยังก็อีหยัง
ต้นไม้หลายอยู่เด้
ยังอีกต้นยังก็มะค่าโมยังก็เอิ้น
ปลาดู
ต้นประดู่นำต้นมะค่า
มะค่าโมงมะค่าโมง
มะค่าโมงมะค่าโมง
ภาษาไทยบ่
อีก5 ปีข้างหน้านี่ เป็นป่าแท้
เป็นปลาจ้ะ เป็นปลา
เป็นป่ามองมานี่เป็นป่า ครูน้อยจะเฮ็ดหยังจะปลูกป่าบ่ เขาถาม
ปลูกอย่างทุกอย่างจ้ะ ปลูกทุกอย่างจ้ะ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเลยจ้ะปลูกบักฮุ่ง
สูผู้ใด ปลูกแล้วหน่วยดกบอกแน่จั่งซี้
ผู้น้อยก็ปลูกแบบนี้ล่ะจ้ะ ก็พอได้เก็บกินอยู่จ้ะ บักฮุ่งนี่ปลูกได้ทุกยามจ้ะ
แม่นบ่
แล้วก็บ่มีว่าหนาบักฮุ่งหนาหยังเลย
มันออกตลอดเนาะ
กับกล้วยนี่
อืม มันออกตลอด
กล้วยบักสีดานี่ปลูกออกตลอด
ฮอดยามมันก็ออกฮอดยามก็ออก
เพราะแต่ต้นมันอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าคนก็มักปลูกหน้าฝน เพราะว่ามันบ่ได้รดน้ำ แต่ก็น้อยนักน้อยหนาที่มันสิรอดจ้ะ มันหุ่ม
หากเน่าหมด
อยากได้เห็นนะ นี่กำลังเปิด ทางจากสีเป็นจังสีแม่ได้จ้ะ
ส้มโอ
ก็ถือว่าโอเคจ้ะ
ฝั่งนี้ส้มโอหลาย ฝั่งนี้ส้มโอ
ฟังนี่ส้มโอแล้วล่ะจ้ะ
แล้วก็บักลิ้นไม้
บ่แม่น เป็นเพกา
ลิ้นเพกาลิ้นไม้ ลิ้นฟ้า อันนี้ต้นมะข่าแม่นบ่นี่
ก็ดูบอกนี่
ต้นประดู่บ่ ปลูกจนลืม
ลืมต้น
ว่าปลูกอิหยังแหน่
ที่หนาส้มโอกับสิงามนี่จ้ะ
ส้มโอแถวนี้หลาย
เพราะว่า มองในเสียมันเป็นส้มโอจ้ะ
แถวนี้บักสีดา ยาวสุดพู้นเลยบักสีดาอ้อมไป
นี่ก็สิปลูกคือกันเนี่ย
อ้อมนาอ้อมไปทางถนนใหญ่
กำลังสะช่ำอยู่จ้ะ
อ้อมแม่น
กำลังช่ำเลย ปลูกที่ดาคือกันนะจ้ะปลูกแซมไปจ้ะ การปลูกบ่ได้ กำหนดว่า สิเซาปลูกจ้ะเพราะมีระยะเวลามันจ้ะ มันขึ้นอยู่กับ แห้งกายเฮาจ้ะ ว่าเฮาสิเมื่อยหรือบ่เมื่อย คันเมื่อยก็เซาปลูกจ้ะ คันบ่เมื่อยก็ปลูกไปเรื่อยๆจ้ะ ตามรายการที่จะคิดปลูกจ้ะ บ่ได้มีอิหยังพิเศษจ้ะ
น้ำหลายบ่ทางนั้น เป็นตาเป่งออกบ่
ทางนี้ก็สิรกแหน่จักหน่อยจ้ะ บ่ได้สวยงามคือถนน ปูด้วยกุหลาบจ้ะ อันนี้ปูด้วยหญ้าจ้ะ
นี่ก็ส้ม โอก็ใหญ่แล้วต้นน่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิตัดมันจ้ะให้มันเป็นปุ๋ยจ้ะ
เอาน้ำมันบกลงแล้วตัวเฮ็ดน่ะ
ก็น้ำมกแล้วเจ้าสิว่ามาปล่อยอี
ฮะ เอา
มองที่ว่าสิเอาปลาขอนก็เหลือหน่อยๆนึง
เออ
เออ สองว่าสิมาเป็นนี่ มันสิกรอบบ่นี่กรอบ ปีนี้ฝนมาเทียเดียวจ้ะ มาก็มาช่วงที่เขา กำลังสิงามก็เลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยจ้ะ ย่านมันตายจ้ะ คิดเบิ่งทงนี่จ้ะใส่สองสอบจ้ะ ใส่ตอนวานก็มาใส่วางหัน พายุย่างี้มาเนาะเฮาก็วานนั่น7 ไร่สอบหนึ่งที่ละค่ะ เป็นสองสอบค่าปุ๋ย สอบแรกอัน ตอนแรกเท่าไหร่ฮะ
เฮ็ดนาเบิดทวงใส่ปุ๋ยสองสอบ
900เนาะเท่าไหร่ก็ค่ะ7 4 28เนาะ
อืม <coughs>
ตอนแรกกันสอบละ700ตอนที่สองสอบเท่าไหร่ก็700เท่าไหร่กระต่ายไหม บ่ได้ใส่หัวงัวขั้นไถจอยว่าสิใส่รับล่วงอยู่กะ มันบ่มีฝนมามันก็เลยหมดย่ามหมดนั่นไป จ้ะ จักสิล่ะจ้ะ บัดนี้เฮาปลูกแล้วแล้วจ้ะเฮาก็สิ รดน้ำเลยจ้ะ ปุ๋ยที่เอามาบ่หมดจ้ะโอ้ยนี่ นี่ตีสมโอมันมักอีหยังมากินมัน ธรรมชาติอีหลี
อืม
บ่ได้ฉีด ไอ้จอมบ่ เป็นไอ้จอมอยู่ ที่ดังข้างเห็นยังไงได้นะ
ใหญ่อยู่
ที่เอาให้เพิ่นนะ
เดี๋ยวจะค่อยมาเก็บมื้อแลงก่อนเก็บไปรวมไว้เนี่ย เฮาเก็บมื้อนี้เฮากลับมื้อ มันสิบ่อันนั้นบ่
จักแหละ
มันบ่สดเด้อได้จั่งใด
เก็บตอนไหน นี่เบิ่งต้นนี่ไหม
สิเก็บฝากให้โอ้ยน้อย เบิ่งแหน่มันตายแล้วสิไปใส่หยัง
ใส่ตัวนั่นเป็นนะ
โอ้แล้วมันขึ้นอยู่ตัวนั้น
ไม่เบิ่ง ต้นกล้วยมันอยากเป็นแห้ง มันอยากเป็นแห้งอันทั้งที่ละ
<laughs> โอ้มันแทงเข้ากลางเลย
มันแท่งขึ้นเลยมันล่มออกไปตัดออกทั้งที่ละ
ห้วยไปเอาแป้งมาทาแท้บัดนี้
นี่มันสิออกเลย
แทงกลางต้นเลยว่ะ
อยากออกแห้ง
โอ้
มันปุ๋ยเหลือก็ใช่จ้ะ สมบูรณ์ ตักน้ำไม่หดกันจ้ะ
ข้าวเหนียวอยู่นี่ประมาณเกือบ7ไร่เนาะ7ไร่บ่ ทั้งหมด11ไร่
มีคนจองแล้ว
ไถคูไถหยังไง
แม่ค้าร้านนั้นจองล่ะ เพิ่นอยากได้ข้าวเหนียวเฮาเพราะว่ามันอ่อน มันปลอดสารนี่หลีจ้ะ
หมดปุ๋ยสองสอบหนึ่งเฮ็ดนาเฮ็ดจั่งใดจั่งเฮ็ดประหยัดคักครูน้อยนี่
เฮาอันนั้นเด้
ฮะ
เฮาเกี่ยวเขาแล้วเฮาก็หว่านปอเทืองจ้ะ
อันเกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วก็หว่านปอเทืองเฮ็ดมันเป็นปุ๋ยก็เลยบ่ได้ใส่หลาย
ก็หดจ้ะบัดนี้ ให้เนี่ยมันมีน้ำ มันไก่ คู่กันไงโผดพี่
ว่า ว่า ไอ้ก็ล็อกก็แดก
ว่าแม่นอยากได้ iPhone ขึ้นหน่อยเพ่
อยากได้ iPhone บ่นี่
<laughs> เอายาแก้ไอไปก่อน
แดดลงจักหน่อยไปฮอดบักสีดาอีก
นี่เบิ่งแม่หนู
โอ้มันกัดติ
กัดต้นเขาไหม
เออ
จะสร้างค่ะ หมดมันเนี่ย เขาก็เก็บกระถาง
เอ้าผู้ใดบ่ได้เก็บมานั่ง เดี๋ยวมือไปเก็บกันนะ
เก็บจะไปช่ำหมดที่ดา
สิช่ำมื้อนี้ได้บ่
บ่ นั่นเนาะสิค้นไปนั่นอยู่บ่
อุ้ยเอาไปช่ำอยู่เฮือนพุ่นล่ะเนาะ ลมกำลังมา
อยู่ข้างๆ
เบิ่งแดงฝั่งนี้เบิ่งแดงครับขนาด2 นาทียังเนาะบักสีดาแม่
ข้างๆเฮากับปลูกอันนี้จ้ะ
ดอกกระเจียว
กระเจียว
มีหมดได้ครับ ดอกกระเจียวนี่อ้อมหน้าเลยครับ คู่มีคู่หม่องใดมีหม่องนั้น ดอกกระเจียวหวาน กระเจียวขาว กระเจียวป่าบ่เพิ่น แม่นบ่ ไอ้หน้าไก่พุ่นทั้งหมดจักสอบเลยนะ ปุ๋ยนะ
สอง
สองสอบคือกัน
แล้วก็สอบหนึ่ง สาม
หน้าไก่อัน
สี่สอบ 19 ไร่
19 ไร่ ใส่จักสอบ
สอง
ใส่สองสอบ โอ้ประหยัดคักเฮ็ดนา
แรกสอง สาม เทื่อแรกสอง เทื่อที่สองสอบหนึ่ง แล้วก็มาหว่านใส่ข้าวเจ้าเลย
เออ
สอบหนึ่งเป็นสี่
รวมทั้งหมดประมาณ 26 27 ไร่ ใส่ปุ๋ยหมดสี่สอบ
สี่ บ่ ที่แรกสี่ ที่แรกเท่าใดซื้อมา สาม สาม สี่ ห้า
เอาห้องให้เราหว่านห้อง
หกสอบ
หกสอบ
เงินซื้อปุ๋ยประมาณ ที่แรก 27 74 28 28
เนี่ย นี่ล่ะ 30 เฮ็ดนาแต่ละปีมันส่ำนี่ล่ะ ลงทุนส่ำนี่
ปีหน้าสิบ่ได้ใส่หลายปานนี้จ้ะ เพราะว่าสิหว่านปอเทืองหลายกว่านี้จ้ะ อย่าให้หนาๆ เลยจ้ะ
เกี่ยวข้าวก็ใส่รถเจ้าของ ไถก็รถเจ้าของ ก็เลยบ่ได้ต้นทุนหลาย
จ้า คือปลูกบักฮุ่งกะเอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในเด้อจ้า ครูน้อย ร้อยเอ็ดจ้า
บักส้มจี๊ด
บายบายจ้า
บัก
ส้มจี๊ดก็ออกหน่วยละจ้านี่ บ่แม่น
บักส้มจี๊ดว่าซะ
ส้มจี๊ดจ้ะๆ
หน่วยน้อย
มีทุกอย่างจ้ะ